ประตูสู่ภาคใต้ อ้าว ไม่ใช่ ถึงชุมพรแล้วค่ะ คนขับรถ
ไม่นะ
ตื่นเต้นดิ เพิ่งเคยขับรถลงมา
นะ
ตื่นตีห้าตอนนี้เก้าโมงครึ่ง
ตื่นตีสี่
เอ่อ ตื่นตีสี่ออก ออกมาเกือบตีห้า ตอนนี้เก้าโมงครึ่งแล้ว อีกประมาณครึ่งชั่วโมงน่าจะถึงในเมืองชุมพรนะคะ ให้ดูสัมภาระ ของเยอะมาก แล้วก็มีกระเป๋าอีกใบข้างหลัง ไปกี่วันนะวันเนี้ยทริปนี้ไปกี่วัน ไปไหนบ้าง
เจ็ดวัน ชุมพรสุราษฎร์
วันที่ห้า
สมุย
วันนี้วันที่ห้า แล้วก็กลับ ที่ สิบสองเนาะ
สิบสอง
ถึงกรุงเทพสิบสอง สิบสองหรือสิบสามเนี่ยแหละ เดี๋ยวดูก่อน
สองสิบสอง
สิบสองเหรอ ขนมาอีกก็ย้ายบ้านอะ เดี๋ยวไปเจอกันในเมืองชุมพรนะจ๊ะ ข้างหน้ามีด่าน ว้าว ถึงชุมพรแล้วค่ะ คลื่นแรงมาก ดูดิ น้ำดำแล้วก็คลื่นแรงมากอะโอ้โหคลื่นแรงมากอะ ลมมันแรงอะนะ ของชูได้ใบไหน ยี่สี่ นี่ของฉันยี่สิบสาม แบบครึ่งครึ่งกลางๆอ่ะอัน
ไม่ดีครับ
<laughs> อ่ะคืนคืน
โอ้แปด
คืนวางไว้ แต่อะไร วิวเขาดีอยู่นะด้านบน เสร็จแล้วปะลงมาข้างล่างมา ลงไปดูข้างล่างกันจ้า
คุณไม่อ่านดิ
ร้านครัวยายปวด
เย็บปวด
ปวด ไม่ใช่ยายปวด
ปวด
นั่งรออาหารแป๊บนะคะ
อืม
หิวแล้วเหรอ
ตื่นกี่โมงอะไม่ต้องหิวหรอกกินไก่ไป
ใช่ ไก่ไปแล้วสั่งไปสามอย่าง ลองชิมก่อน
ข้าวมาจ้า
อย่างแรกคือข้าวคุณจ้า
ข้าวเผือกไอ้นี่ด้วยเนาะ
เขาเรียกว่า สตอกะปิกุ้ง รสชาติเป็นไงบ้าง ปวดตายเลย ได้อยู่
ไม่อยู่ซื้อมาไม่ได้
น่ากิน
หรือคือ
อืม
สตอเป็นไง
อืมเนื้อปลา
กลืนน้ำลายอีก
อะไรไม่รู้รู้แต่กินดีอ่ะ ขอชิมหน่อย
ไง ไม่หวานส้มตำเลย
หวาน
ต้องมาเหรอ ต้องมาปะ
ให้ชิม
ขอบคุณครับ
ชิมแค่นั้น
หอยตลับเมนูแนะนำของร้าน
ลุย อืม
ดีไหม
อืมไม่เค็ม
เออ
หวานนิดๆไม่เค็ม
หวานเยี่ยวเหรอ
เพราะว่ามันเป็นน้ำพริกเผาไง กับร้านนี้ไม่น้ำพริกปลา เนื้อดีไหมอะ เก๋าเล็กอะเนาะ
อืมเล็ก
ตัวประมาณน่าจะสี่ขีด
เล็กไปหน่อย สดปะ โอเครู้แล้วอ่ะ เอาปลาหมึกไอ้ข้ามข้ามไปปูปูเลย
หิวแหละ อืม ปูใหญ่อยู่นะเนี่ย
หวานแน่เลย
ไม่หวานอืมอันนี้ไม่หวาน
คือต้องหาเลยว่าปลาอะไรเป็นแล้วเอาปลานั้นนะ
อ่ะให้ลองชิมอันนี้ก่อน
กระพงกระพงน่าจะดีกว่าปะ
อืมใช่ฉันก็ว่างั้นแหละอืม
แต่ขอชิมก่อน ไม่สดไม่สด
ดีหอยอ่ะ หอยมันดีไหม
ได้อยู่
เข้าไปในร้านกัน เยอะมาก อันนี้เป็นของนึ่ง ของทอดค่ะ
เหมือนในกระพงเลย
มันเป็นน้ำมันงาใช่ปะ
อืมเปรี้ยวๆหอม
เหรอ งับ
กินไหม
ไม่เอา อ่ะลองชิมสักหนึ่ง เอาอะไรเอานี้ดีกว่า
แต่ว่ามัน
อันนี้มันคือข้อเหรอกระดูกเหรอ
อืมชิ้นใหญ่
อ๋อตีนอ่ะลอง
ตีนตีน
อ่ะลองชิม
ยุ่ยอยู่นะ
อืมกรึบไปเลยอ่ะดูดกรึบ
ร้อนร้อน
อืม อืมได้อยู่ อีกแล้วอ่ะไม่ถ้าดีก็คือชมเขาได้นะ
ได้อยู่ จะมาบังคับอะไร